เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ แปด มีนาคม ในรอบเช้าวันนี้ครับมากันที่กระแสข่าวรอบดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาจากนักข่าวสายตรงของบาร์เซโลนาอย่างโทนี่ควรมาติ กับเรื่องของเมสันกรีนวูดกันก่อนนะครับโดยจากรายงานมีการระบุว่าบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาเริ่มพิจารณาอย่างจริงจังกับการดึงตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัยยี่สิบสองปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับหลังจากนักเตะนายย้ายมาเล่นแบบยืมตัวกับเกตาเฟ่และก็ถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับที่สเปนโดยทางบาร์ซ่านะครับก็เชื่อว่าการที่ตัวเมสันกรีนวูดจะเป็นการเสริมทีมที่แข็งแกร่งในเกมรุกให้กับกุนซือคนใหม่ของทีม นอกจากนี้กับโอกาสที่จะได้ตัวไปร่วมทีมก็มีค่อนข้างมากด้วยครับหากว่าอีนีออสตัดสินใจว่าจะปล่อยเมสันกรีนวูดออกไปเพื่อกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นตามมายังสโมสรหากว่าตัวเมสันกรีนวูดกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับข่าวต่อมาครับกับข่าวการโละนักเตะในทีมชุดใหญ่มากกว่า ยี่สิบเอ็ด รายในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยจากรายงานดังกล่าวนะครับมาจาก Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นที่ได้ออกมาโหมกระแสข่าวว่าเซอร์เจมส์แรดคลิฟที่ดำนาจบริหารทีมอย่างเต็มที่มีแผนยุทธศาสตร์สร้างทีมใหม่เพื่อทวงคืนความสำเร็จในตอนนี้สโมสรมองถึงการโละนักเตะทีมชุดใหญ่ที่เล่นไม่ค่อยจะคุ้มค่าเหนื่อยมากนักออกจากทีมและโดยเฉพาะกับพวกค่าเหนื่อยแพงๆครับแต่ไม่ได้สร้างอิมแพคอะไรต่อทีมมากนักทั้งนี้จากการระบุของ Manchester Evening News นะครับก็มีนักเตะที่อาจจะโดนเชือดออกจากทีมมากถึง ยี่สิบเอ็ด รายด้วยกันประกอบไปด้วยคนแรกราฟาเอลวารานครับรายต่อมาก็มีทั้งทอมฮีตันอารอนวานดิซากาวิกตอร์ลินเดเลฟจอห์นนี่อีแวนส์แฮร์รี่แม็กไกวร์คาเซมิโร่คริสเตียนเอริกเซนโซฟิยานอัมราบัตสกอตแม็กโทมิเนมาคัสแรดฟอร์ด อันโตนีโอมาริฟอร์ซัน อามัดดิยาโล ฟากุนโดเปเยสตรีฮันนิบาลเมชบรี เจดอนซันโช เมสันกรีนวูด และก็แบรนดอนวิลเลียมส์ครับทั้งนี้กับการโละนักเตะจากทีมชุดใหญ่ดังกล่าวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการสร้างทีมใหม่ที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมและควบคู่ไปกับการเสริมทีมที่ดีขึ้นด้วยเพื่อให้สโมสรดำเนินกิจการภายใต้กฎกำไรและก็เสถียรภาพของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่ากฎ พี เอส อาร์ ได้อย่างถูกต้องครับ มาที่ข่าวต่อไปครับกับการเตรียมจะดันอีกหนึ่งเด็กเทพสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยจากรายงานครับระบุว่าเชเลซี่ปีกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจากทีมเยาวชนของทัพปีศาจแดงเราเป็นหนึ่งนักเตะที่คาดการว่าจะได้สอดแทรกขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในซีซั่นต่อไปโดยเจ้าตัวนะครับถนัดเท้าซ้ายและก็เล่นได้ทั้งริมเส้นฝั่งซ้ายและก็ขวารวมถึงกองกลางตัวรุกอีกด้วยและกับสไตล์การเล่นนะครับก็ถูกยกย่องว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับฟิลโฟเดนปีกตัวเก่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนอกจากนี้ในทีมเยาวชนนะครับก็ยังมีการลือกันด้วยว่าเชเลซี่น่ะมีพรสวรรค์มากกว่าคอบบี้ manu ซะอีกครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับความเห็นจากนักข่าวดังชาวฝรั่งเศสกับข่าวลือที่ว่า เปแอสเช พร้อมจะทุ่มงบก้อนโตในการดึงตัวมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยล่าสุดครับนักข่าวรายนี้ก็ได้ออกมาระบุว่า เปแอสเช น่ะไม่มีแผนจะดึงตัวแรดฟอร์ดไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเพราะว่านักเตะไม่ได้เป็นเป้าหมายของทีมแล้วครับถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนมีการเจรจากันจริงครับระหว่าง เปแอสเช กับแรดฟอร์ดแต่ทว่าตอนนั้นตัวแรดฟอร์ดน่ะเลือกขยายสัญญาใหม่กับแมนยูไนเต็ดออกไป ดังนั้นกับในช่วงซัมเมอร์นี้เรื่องดังกล่าวไม่น่าจะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองเลยครับ โดยทางชูเลียงเรือรองนะครับได้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Talk Sport ว่า ในตอนนี้ที่ผมทราบมาก็คือมาคัสแรดฟอร์ดไม่ได้อยู่ใน list ของ เป แอส เช ที่วางไว้แล้ว พวกเขามีแผนในกรณีที่คิเลียน เอ็มบัปเป้เลือกย้ายออกจากทีม แต่ตอนนี้เมื่อเขาจะออกจากทีมไป พวกเขาก็เปิดใช้งานแผนนั้น ซึ่งกับแผนของ เป แอส เช ที่ผมพอจะทราบมาก็มี สอง นักเตะจากพรีเมียร์ลีกได้แก่บรูโน่ กิมาไรส์จากนิวคาสเซิลและก็แบร์นาโด ซิลบาของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อีก สอง รายจากเวทีเกาโชซิลิอาก็ได้แก่วิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าจากนาโปลีและก็รวมถึงราฟาเอล เลอาตัวรุกจากเอซีมิลาน นอกจากนี้ก็ยังมีกองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสอย่างเลอนี่โยโรที่เพิ่งจะอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นด้วย กองหลังดาวรุ่งรายนี้ดูจะมีพรสวรรค์อย่างมากเลยนะ และก็มีสโมสรในอังกฤษจำนวนมากเลยล่ะจับตาดูเขาอยู่ ซึ่งจาก list รายชื่อที่ผมได้บอกไป ผมคิดว่าเปแอสเชน่ะจะเซ็นอย่างน้อย สอง จาก ห้า คนที่บอก บางทีอาจจะแค่รายเดียว แต่ถ้าว่ากับในรายของแรดฟอร์ดนั้นจะไม่ได้อยู่ใน list อย่างแน่นอน มาคัสแรดฟอร์ดไม่ได้อยู่ใน list ถึงแม้ว่าเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ตามเมื่อปีก่อน จริงอยู่ว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านั้นเอเย่นของเขานะเข้าพบกับนาเซอร์อันเคไลฟี่ประธานสโมสรของเปแอสเชซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้คิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยพอใจมากขึ้น เพราะว่าเขาต้องการจะเล่นร่วมกับแรดฟอร์ดที่เปแอสเชทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ถ้าว่าตอนนี้เอ็มบัปเป้กำลังจะย้ายออกไป ดังนั้นผมไม่แน่ใจว่าข่าวเชื่อมโยงกับแรดฟอร์ดจะเหลือมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้ มาที่ข่าวต่อไปครับ เรามากันที่ความเห็นจากอดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมอย่างแอนดี้โคกันบ้าง ดิโคนะครับได้ออกมาแนะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรจะไปสนับสนุนกุนซืออย่างเอริค เทนฮากในการดึงนักเตะที่เขาเคยร่วมงานด้วยมาร่วมทีมอีกแล้วครับ หลังเห็นได้ชัดว่านักเตะแต่ละคนน่ะไม่ได้มีฝีเท้าที่ดีอะไรนักหนา แถมก็ยังค่าตัวแพงเกินจริง และล่าสุดนะครับก็ยังมีข่าวลือร่วมกับมัทไทเดลิกกองหลังจากบาเยิร์นมิวนิกหลังตัวนักเตะนะอยู่ในสถานะตัวสำรองของทัพเสือใต้จนมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมา และก็ยังมีข่าวหลุดออกมาอีกว่าเอริค เทนฮากนะอยากจะได้ลูกศิษย์เก่ารายนี้กลับมาร่วมงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งด้วย ทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวนะครับแอนดี้โคเดสแสดงทัศนะเอาไว้ว่า ผมมีความกังวลกับข่าวลือครั้งนี้นะ เพราะว่าหากว่ามัทไทเดลิกมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับทั้งยูเวนตุสและก็บาเยิร์นมิวนิกคุณคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนล่ะเมื่อย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมัทไทเดลิกเป็นนักเตะอีกคนที่เคยเล่นให้กับเอริค เทนฮากและการเซ็นสัญญาส่วนใหญ่แต่ละครั้งของเอริค เทนฮากที่ทำกับสโมสรนะก็เป็นนักเตะที่เขาเคยทำงานด้วยมาก่อนหน้านี้ทั้งนั้นศึกพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง และก็เปรียบดังมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ แตกต่างจากทุกลีกในยุโรป และคุณคิดว่ามีผู้จัดการทีมกี่คนกันล่ะที่ต้องการเซ็นสัญญานักเตะแบบเดียวกับมัทไทเดลิกมาร่วมทีมนะโดยเฉพาะกับทีมระดับท็อป ซึ่งกับเรื่องนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงมีการคาดว่า อี นีออส กำลังจะจำกัดอิทธิพลในการซื้อนักเตะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีเลยนะ เพราะว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถขยายตาข่ายในการกว้านซื้อนักเตะได้แล้วล่ะ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตยอดกุนซือของกองทัพปีศาจแดงเรากันนะครับ โดยเซอร์อเล็กซ์ได้ออกมาแนะวิธีการจัดการทีมที่ถูกต้องให้ทีมอยู่รวมกันแล้วมีความสุข ให้นักเตะเนี่ยพร้อมสู้ถวายหัวเพื่อทีม นอกจากนี้ครับก็บอกว่าความพ่ายแพ้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่จะเป็นยาชั้นดีให้เราแกร่งขึ้น มีประสบการณ์ในการรับมือกับมันมากขึ้นครับ โดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่า ผมเป็นผู้จัดการทีมที่ดีขึ้นหลังจากที่เราพ่ายแพ้ วันรุ่งขึ้นนะผมบินไปรับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม หลังจากที่เราเพิ่งจะแพ้มาแค่หนึ่งวันเท่านั้น และกับเรื่องนี้มันสอนอะไรผมล่ะ เมื่อคุณคิดว่าคุณยอดเยี่ยมที่สุด คุณก็สามารถพ่ายแพ้ได้ด้วยเช่นกัน แต่เมื่อคุณแพ้มากขึ้นมากขึ้น ความพ่ายแพ้จะเริ่มสอนบทเรียนต่อมา นั่นคือวิธีการแก้ปัญหา ผมไม่สามารถอยู่เฉยได้ ผมจะต้องตามหาว่าปัญหาน่ะคืออะไรกันแน่ กองกลางของเรามีปัญหานั้นมาจากอะไร ครอบครัวเขามีปัญหาหรือเปล่ากองหน้าของเรายิงประตูไม่ได้มาจากอะไร ลูกของเขาน่ะป่วยหรือเปล่านะกองหลังของเราทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง เราควรจะแก้ตรงไหนดี สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครมาสอนคุณได้ นอกจากประสบการณ์จากความพ่ายแพ้เท่านั้น เมื่อคุณแพ้และกลับมาได้ คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม และสามารถรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นนะ แต่ถ้าว่าในชีวิตจริงคุณก็ต้องรู้จักแพ้ให้เป็น และใช้ประสบการณ์นั้นผลักดันตัวเองต่อไปในอนาคต จงเตรียมพร้อมเพื่อชัยชนะ ในขณะเดียวกันเราต้องเตรียมใจเมื่อเราพ่ายแพ้ด้วยเช่นกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม